และเรื่องที่จะเชิญชวนอีกเรื่องหนึ่งวันนี้แน่นอนที่สุดครับ แปดโมงเช้าถึงห้าโมงเย็นเชิญชวนไปไหนไปเลือกตั้งสมาชิกสภาเทศบาลและนายกเทศมนตรีกันครับซึ่งก็เป็นกิจกรรมที่ผมจะเชิญชวนพี่น้องที่รักของผมทั้งหลายมากันอย่างนี้เชิญชวนกันทุกวันที่ผ่านมาหลายวันแล้วครับเพราะว่าวันนี้แหละครับคือวันอาทิตย์ที่ สิบเอ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เป็นวันเลือกตั้งสมาชิกสภาเทศบาลและนายกเทศมนตรีก็ขอเชิญชวนพี่น้องที่รักของผมทั้งหลายที่มีสิทธิ์มีเสียงทุกท่านออกไปครับออกไปอย่านอนหลับทับสิทธิ์อยู่ที่บ้านไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งกันนะครับทางกกต.เขาก็เตรียมพร้อมอำนวยความสะดวกพี่น้องกันอย่างเต็มที่แล้วครับและก็ตั้งเป้าหมายไว้ว่าจะมีคนมาเลือกตั้งลงคะแนนถึง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ กันเลยทีเดียวครับทุกภาคส่วนก็หวังกันเป็นอย่างยิ่งแหละครับว่าการเลือกตั้งครั้งนี้นั้นอยากจะให้เป็นไปด้วยความสุจริตเที่ยงธรรมและชอบด้วยกฎหมายเพราะนี่คือการเสริมสร้างการปกครองท้องถิ่นให้มันเข้มแข็งเพื่อพัฒนาท้องถิ่นของท่านให้เจริญก้าวหน้ายั่งยืนทางกรมประชาสัมพันธ์เองเราก็พร้อมที่จะเป็นเครือข่ายสนับสนุนและพยายามที่จะป่าวประกาศในทุกช่องทางรวมทั้งตีฆ้องร้องข่าวด้วยครับที่จะบอกกันทุกวันบอกกันมาโดยตลอดแล้วเพื่อให้พี่น้องประชาชนที่รักทั้งหลายได้เข้าใจในวิธีการและขั้นตอนต่างๆจะได้ไม่ไปทำผิดกฎหมายเลือกตั้งกันนะครับพี่น้องครับการเลือกตั้งนั้นเป็นหน้าที่ของปวงชนชาวไทยท่านต้องให้ความสำคัญกับการออกไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งและผู้สมัครที่เขาได้รับเลือกมาเขาก็จะได้ไปทำอะไรครับไปเป็นตัวแทนของพี่น้องที่รักทั้งหลายในการพัฒนาชุมชนของท่านด้วยความภาคภูมิใจวันนี้อย่าลืมครับไปใช้สิทธิ์ของท่านกันนะครับแปดโมงเช้าถึงห้าโมงเย็นครับพี่น้องอย่าลืมพกบัตรประชาชนกำบัตรประชาชนให้แน่นไปด้วยเข้าคูหากากบาทเลือกตั้งครับพี่น้อง